สวัสดีครับ เมนูแซ่บๆ คือเก่าครับ หอมห่วยๆ หมกเห็ดปวกใส่ไข่นะครับ ปื๊ด ลูกโดดพริกสดนะครับ แซ่บๆ นำกันครับ นี่ครับ หมกเห็ดปวกนะครับ ใส่ไข่เครื่องแกงแน่นๆ ครับ กับผักอีตู่ กับตำพริกแห้ง หอมแดงกระเทียมนะครับ ใส่ลงไป หมกเห็ดปวกหอมๆ ช่วงเช้าๆ ก่อนไปเฮ็ดงานเก่าล่ะครับ ไข่ใส่สองหน่วย ตามด้วยน้ำปลาแดกปลาร้าเฮาขาดบ่ได้ ตามด้วยลูกโดดหรือพริกสดนะครับ แล้วเพิ่มความหอมด้วยแมงลักหรือผักอีตู่นี่ครับ โอ้ย หมกใส่ใบตองครับสูตรนี้ แซ่บๆ คือเก่าครับ เบิ่งก่อนครับ เห็ดปวก หมกใส่ไข่หอมๆ หอมห่วยๆ แซ่บๆ นำกันครับ หมกแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮา อันนี้ใช้การอบเอานะครับ บ่ได้ปิ้งนะครับ นี่ครับ เปิดออก โอ้ เตะดังทวนทวนความหอม มันแท้ๆ มันแท้ๆ หมกเห็ดปวกใส่ไข่ เอ้ย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยคำใหญ่ๆ ใส่ล่ะ มันก็สุดเท่านั้นแล้ว แซ่บๆ นำกันครับผม